กลับแล้วนะครับกับข่าวโหรดวง by ดวงดีนะครับวันนี้ไปส่องเพจของหมออาร์ตนะครับดูดวงด้วยไพ่พระพิฆเนศนะครับล่าสุดออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวของ4ราศีกันยาพาโชคและ4ราศีกันยาพาทรัพย์เดี๋ยววันนี้นัตตี้อ่านให้ฟังดีกว่าว่าเรื่องราวของทั้ง4ราศีรวมเป็น4 4รวมเป็น8เนาะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ดวงเดือน9กันยาราชาโชคนะครับอ่ะมีทั้งหมด4ราศีนะครับนั่นก็คือ เริ่มกันที่ชาวกรกฎก่อนเนาะอ่ะกรกฎนะครับดวงการงานอยู่ในตำแหน่งราชาโชคนะครับทำสิ่งใดย่อมเกิดผลดีทั้งงานและธุรกิจก้าวหน้าค้าขายดีแล้วก็เหนื่อยแต่รับทรัพย์นะครับส่วนเรื่องของเงินเนี่ยนะครับมีข่าวดีเรื่องของเงินทองนะครับรวมถึงดวงโชคลาภนะครับได้ขยับขยายบ้านรถทรัพย์สินระวังเรื่องบริวารจะเบียดเบียนนะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะครับคนมีคู่บริวารรอบข้างชอบเข้ามาวุ่นวายนะครับคนโสดเจอคนที่ถูกใจบางทีก็เป็นรักต่างวัยนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับโรคหรือภัยจากการทำงานหรือการเดินทางนะครับให้ระวังนะครับปัญหากล้ามเนื้อคอบ่าไหล่แล้วก็ช่วงหลังนั่นเองครับสำหรับชาวกรกฎเนาะมากันที่ธนูนะครับการงานเนี่ยล่าช้าไม่ราบรื่นไม่ตรงเป้านะครับระวังคำพูดหรือปัญหากับบริวารนะครับปลายเดือนไปแล้วเนี่ยจะมีข่าวดีเรื่องของงานนะครับเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่ามีกินมีใช้นะครับอาจจะไม่มากแต่ถ้าวางแผนดีๆก็ไม่ลำบากเนาะอีกไม่นานก็การเงินจะกลับมาดีนะครับเรื่องของความรักละครับความรักนะครับคนมีคู่เนี่ยมีเกณฑ์เดินทางไกลนะครับหรือเข้าสังคมร่วมกันนะครับคนโสด จะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่เนาะในเรื่องของสุขภาพนะครับ ช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะครับอ่อนล้าอ่อนเพลียนะครับไม่ค่อยสดชื่นระวังเรื่องของช่องท้องกระเพาะแล้วก็ ระบบขับถ่ายนั่นเองครับอ่ะมากันที่ราศีสิงห์กันบ้างดีกว่านะครับราศีสิงห์นะครับก็ งานนะครับโดดเด่นสำเร็จราบรื่นดีนะครับ ธุรกิจค้าขายดีบริวารดีลูกค้าช่วยเหลือสนับสนุนนะครับมีข่าวดีเรื่องงานนะครับเรื่องของเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมี ให้ใช้จ่ายไม่ขัดสนนะครับ รายจ่ายหมดไปกับ บริวารหรือซื้อความสุขให้กับตัวเองนะครับเรื่องของความรักนะครับคนมีคู่ส่งเสริมจับมือกันเดินไปในทิศทางที่ดีคนโสดเจอคนที่ถูกใจหรือคนเก่าจะกลับมานั่นเองครับส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับโรคหรือภัยจากการทำงานนะครับการเดินทางหรือบริวารโรคนอนไม่หลับโรคทางกล้ามเนื้อนั่นเองอ่ะมากันที่เมถุนนะครับเมถุนเนี่ย เป็นเรื่องของการงานนะครับเหนื่อยเบื่อไม่มีความสุขกับงานนะครับอยากเปลี่ยนแปลงแต่ยังไม่มีเกณฑ์นะครับปลายเดือนถึงจะดีขึ้นนั่นเองส่วนเรื่องของเงินนะครับมีเกณฑ์ดีมีโชคลาภนะครับแล้วก็ข่าวดีเกี่ยวกับบ้านรถทรัพย์สินจะจ่ายไปกับสิ่งเหล่านี้และบริวารนั่นเองครับความรักคนมีคู่ช่วยเหลือส่งเสริมมีเกณฑ์เดินทางร่วมกันนะครับคนโสดเสน่ห์แรงนะครับจะเจอกันในงานสังคมต่างๆเนาะ โอเคมาต่อกันที่เรื่องของสุขภาพนะครับ พักผ่อนน้อยนะครับอ่อนเพลียเวียนหัวสมองไม่แล่นนะครับปัญหาทางกระดูกกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นประสาทนั่นเองครับ ผ่านไปแล้ว4ราศีนะครับมาต่อกันที่อีก4ราศีนะครับ ดวงเดือน9กันยาราชาทรัพย์นั่นเองครับ เริ่มกันที่ชาวมีนนะครับการงานนะครับเรียกได้ว่างานเยอะศัตรูคู่แข่งก็เยอะนะครับบริวารนำพาปัญหานะครับระวังเรื่องผิดพลาดนะครับในรอบ คนรอบข้างต่างๆแล้วก็ กลางเดือนจะดีขึ้นนั่นเองครับการเงินนะครับ การเงินเขาบอกว่านะครับ หาได้แต่ก็มีเรื่องให้ใช้จ่ายเช่นกันนะครับพบช่องทางการสร้างรายได้นะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะครับแล้วก็ฝันแม่นเซนส์แรงนะครับช่วงนี้เรื่องของความรักนะครับคนมีคู่ระวังปัญหาที่เกิดจากการ จากคนรอบข้างชอบเข้ามาวุ่นวายเนาะคนโสดยังไม่เจอคนที่ถูกใจนะครับขอโฟกัสเรื่องงานแล้วก็เงินนั่นเองส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับ อาการเจ็บป่วย โรคเก่าเนี่ยกำเริบนะครับพักผ่อนน้อยอ่อนเพลียสมองไม่แล่นภูมิแพ้ผดผื่นและโรคผิวหนังนั่นเองครับมากันที่ราศีตุลนะครับ เรื่องของงานเนี่ยจะล่าช้าเบื่อขี้เกียจทำงานนะครับบางครั้งทำดีเหมือนไม่ได้ดีนะครับบริวารสร้างปัญหา รอเดือนหน้าจะดีขึ้นนะครับเรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถือว่ามีเกณฑ์ที่ใช้จ่ายคล่องตัวนะครับแถมมีโชคลาภรายจ่ายจะหมดไปกับบริวารแล้วก็ซื้อความสุขให้กับตัวเองนั่นเองครับความรักนะครับคนมีคู่ดูห่างเหิน เหมือนอยู่ต่างคนต่างโลกกันนะครับมีโลกส่วนตัวสูงเนาะอยู่กับตัวเองคนโสดความสัมพันธ์แบบระยะสั้นไม่ยั่งยืนนะครับ ดวงสุขภาพล่ะมีเกณฑ์เสียเงินเพื่อสุขภาพนะครับ ทั้งของตัวเองแล้วก็บริวารหรือคนรักนะครับโรคทางตาหูคอจมูกกรดไหลย้อนให้ระวังให้ดีนะครับ ราศีพิจิกนะครับ เป็นเรื่องของการงานนะครับโดดเด่นสำเร็จราบรื่นดีธุรกิจค้าขายดีบริวารดีนะครับลูกค้าช่วยเหลือสนับสนุนนะครับมีข่าวดีเรื่องงานนะครับ เรื่องของเงินถือว่าไม่แย่นักนะครับมีพอใช้จ่ายนะครับแต่วางแผนดีๆเนาะ รายจ่ายหมดไปกับบริวารหรือซื้อความสุขกับตัวเองนะครับความรักเนี่ยคนมีคู่ไม่มีเวลาให้กันเพราะงานนะครับหรือต้องร่วมงานกันนะครับคนโสดเจอคนถูกใจด้วยงานหรือสังคมนะครับ สุขภาพนะครับให้ระวังโรคภัยจากการทำงานนะครับระวังเรื่องของการเดินทางนะครับแล้วก็โรคเกี่ยวกับช่องท้องหรือระวังเรื่องขับถ่ายนั่นเองครับปิดท้ายด้วยราศีมังกรนะครับ เรื่องของงานเนี่ยเหนื่อยเบื่อไม่มีความสุขกับงานนะครับอยากเปลี่ยนแปลงแต่ก็ไม่มีเกณฑ์นะครับปลายเดือนจะดีขึ้นนะครับดวงการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ดีนะครับดวงโชคลาภข่าวดีเกี่ยวกับ บ้านรถทรัพย์สิน แล้วก็รายจ่ายเนี่ยจะหมดไปกับสิ่งเหล่านี้เช่นกันนะครับ เรื่องของความรักนะครับ คนมีคู่ช่วยเหลือส่งเสริมนะครับ มีเกณฑ์เดินทางร่วมกันนะครับ คนโสดไม่มีเกณฑ์เรื่องคู่ไม่เจอคนถูกใจและสุขภาพนะครับ โรคหรือภัยจากการทำงาน แล้วก็การเดินทางให้ระวังนะครับ พักผ่อนน้อย ภูมิตกอ่อนเพลียนั่นเองครับ และนี่คือเรื่องราวของข่าวโหรดวงนะครับ ที่หมออาร์ตนะครับ ออกมาโพสต์นะครับ 4 ราศีกันยาพาโชคและ 4 ราศีกันยาพาทรัพย์ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวข่าวโหรดวงและอยากให้เราไปอ่านข่าวของหมอดูท่านไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ขอไปกินน้ำก่อนไม่ไหวแล้วบาย